พิธีกรหรือใครก็แล้วแต่พูดจาทำให้เกิดเขาเรียกว่าความแตกแยกในสังคมเนี่ยก็ก็โดนเป็นเรื่องโดนปกติบางคนโดนโดนพักงานเป็นสิบสี่วันนะมันก็ต้องระมัดระวังนะคะ
ครับพี่ เออ
ต่อให้เราบอกว่าอยู่ในสคริปต์แต่สุดท้ายเนี่ยน้ำกับไฟน้ำกับน้ำมันเจอกันเนี่ยมันห้ามกันยากแล้วล่ะ
ใช่เดี๋ยวกสทชลงดาบเลยค่ะกับรายการโหนกระแสครับพี่เต๋า
ก็น่าเห็นใจอะค่ะมันก็เป็นหน้าที่ของกสทชซึ่งเขามันก็มีคนไปร้องเรียนน่ะ
อืม เขาบอกว่าเมื่อก่อนช่องเราก็เคยโดนตอนที่ทำแต่ทีวีอะ
ทุกช่อง <laughs> โดนหมด
โดนหมดเนาะแม่เนาะ
โดน มันโดนหมดอะค่ะเพราะว่ากสทชก็ต้องดูแลเขาเป็นหน่วยงานที่จะต้องดูแลถ้าเกิดสมมติว่ามีคนร้องเรียนไปเนี่ย ซีรงซีรีส์ก็โดน
อืม
เธอรู้ป่ะซีรีส์บางเรื่องโดนนะ
โดนหนักเลยใช่ไหมไม่ให้ออนเลย
โดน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 ปรับด้วยโดนปรับเป็นวันเลยเพราะว่า
อืม ค่ะ
ซีรีส์บางอันเนี่ยเนื้อหามันมันส่อเสียดเกี่ยวกับเรื่องเพศ
อืม ค่ะ
ถ้าผู้ปกครองไปร้องเรียนเนี่ยก็โดน
อืม
หรือหรือถ้าเกิดสมมุติว่า พิธีกรหรือใครก็แล้วแต่พูดจาทำให้เกิดเขาเรียกว่าความแตกแยกในสังคมเนี่ยก็ก็โดนเป็นเรื่องโดนปกติบางคนโดนโดนพักงานเป็นสิบสี่วันนะ
ค่ะพี่ อืมแต่อย่างนี้พวกทีมงานแล้วก็โปรดิวเซอร์หรือว่าต่างๆเนี่ยจะต้องมีการรับมือยังไงต่อไปบ้างครับพี่เต๋า
สมมุติว่าโดนแค่พิธีกรใช่ไหมก็ต้องหาพิธีกรใหม่มาแทนสิบสี่วัน
อ่า ค่ะ
แต่ถ้าเกิดอย่างของพี่หนุ่มนี่ยังเด็กๆนะแค่แค่วันเดียวแค่วันเดียวก็เปลี่ยนรายการไปไงก็คือมันมีลูกค้าไงเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้มันก็ต้องเปลี่ยนจากโหนกระแสเป็นโหนกระป๋อง
อ่าแค่วันเดียว อืม เออคนก็บอกว่าไม่ใช่โหนกระป๋องแต่เป็นโหนกะ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> ไม่รู้เดี๋ยวพี่หนุ่มด่ากูแล้วพอเสร็จปั๊บเนี่ยทีนี้เนี่ยมันก็ต้องมีเพราะว่าลูกค้าเขาออกอากาศไงลูกค้าเขาซื้อยาวไงเขาซื้อแพ็คยาวแต่ก็ต้องระวังนะเพราะว่า
เอาหรอ อืม ค่ะ แต่เขาบอกว่าลูกค้าก็ชอบนะก็กระแสมันดี
รู้แต่ก็ต้องระวังก็ต้องระวังเพราะว่ามันเป็นการเตือนไปไปเตือนมาแล้ว
อืม แล้วอย่างนี้ช่องเขามีการรับมือยังไงบ้างแม่ เห็นบอกว่าซื้อเครื่องซื้ออะไรมาที่แม่บอก
มันก็ทำ ซื้อเครื่องตรวจตรวจเซ็นเซอร์
มันจะช่วยได้จริงเหรอ
ช่วยได้ช่วยเขาบอกซื้อหลายล้านเลย
หรอ
แล้วก็เซ็นเซอร์สมมุติว่าเธอต้องเข้าใจการทำรายการสดปิ๊ง
ค่ะ
การทำรายการสดคุณผู้ชมเข้าใจไหมว่ามันคุมแขกรับเชิญ
ไม่ได
ไม่ได้
้ อืม
นะครับพิธีกรคุมได้ทีมงานไฟทุกอย่างคุมได้หมด
คุมได้หมด
แต่แขกรับเชิญเราคุมไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อแขกรับเชิญเป็นแขกที่ไม่ถูกกันแล้วมา battle กัน
โซกัน
จบ
อย่างนี้หนักใจที่พิธีกรเหมือนกันนะแม่
พิธีกรทำอะไรไม่ได้
อืม
ก็คือได้อย่างพี่ครับอย่าพี่แต่คำพูดอะพูดออกอากาศไปแล้ว
ห้ามอย่างเดียว ค่ะ
นั่นก็คือจบ
พี่เต๋าเคยไหมสถานการณ์แบบนี้
เคย
ยังไงต้องต้องทำยังไงแก้สถานการณ์ยังไง
ตัดสายเลย
หยุดเลย
ตัดสายเลย
อืม
คือเขาพูดพูดแล้วก็มันมีคำหยาบหลุดออกมาเต็มเลย
ต้องแล้ว
ต้องตัดสายแล้วหลังจากนั้นก็ทางทางช่องเราที่เราออกอากาศเนี่ยเขาทำหนังสือถึงทางสถาทางสถานีทำถึงถึงทางช่องเราเลย
อืม ค่ะ ตานี เอาหรอ
ว่าวันวินาทีที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้
ไม่ได้
สัมภาษณ์คนท่านนี้
อ่า
แล้วจะบทคำนี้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 ออกมา
เพราะว่ามันเป็นฟรีทีวีอะเนาะ
ใช่
แล้วคนดูเยอะไม่ว่ามันจะประเภท
หนูอย่าลืมว่าคำว่าฟรีทีวีเนี่ยหรือทีวีดิจิตอลเนี่ยมันไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่ดู
ค่ะ
มันมีเยาวชนดูด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องมองแล้วว่าถ้ามันไม่เหมาะสมเนี่ย
อืม ค่ะ
มันต้องมันต้องรีบ cut เลยเออ
คัดเลย ก็หนักใจอยู่
แต่ถ้ารายการสดมันก็ต้องปล่อยเลยตามเลยมัน cut ไม่ได้
ค่ะเพราะมันไม่ใช่ออนไลน์นะแม่เนาะ
ถูกต้องออนไลน์มันซ่อมได้ไงอย่างเมื่อกี้อัดไปแล้วเทปนึงอ่ะ
อืม ค่ะ พังไง
อีนี่พังอัดไม่ได้ก็ต้องกูต้องมานั่งอัดใหม่เนี่ยเออ
มาใหม่ไง ใช่แม่เออนะเอาฝากสำหรับคนดูแล้วก็คนทำรายการหน่อยละกัน
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่ทำรายการนะคะโดยเฉพาะรายการสดเรารู้กันอยู่แล้วว่ารายการสดมัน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  on stage อยู่แล้วมันมันสามารถที่จะ cut ได้ มีเครื่องก็ถือว่าอ่ะโอเค safe ในระดับหนึ่งแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดสมมติเอาคนที่ไม่ถูกกันมา battle กันเนี่ยมันก็ต้องระมัดระวังนะคะ
เออ
ต่อให้เราบอกว่าอยู่ในสคริปต์แต่สุดท้ายเนี่ยน้ำกับไฟน้ำกับน้ำมันเจอกันเนี่ยมันห้ามกันยากแล้วล่ะ
ใช่เดี๋ยว
เรามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะฮะชื่อว่า Pocket Thio นะฮะหลายคนก็รู้จักกันแล้วนะฮะหลายคนก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าชอบ drink and drunk เนี่ยนะฮะแล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของเมาเพราะถ้าเกิดเราทานตัว Pocket Thio ก่อนที่เราจะไป drink เนี่ยนะฮะจะทำให้เราเนี่ยไม่เกิดอาการแฮงก์นะคุณผู้ชม และก็นอกจากนั้นเนี่ยสารสกัดจาก Pocket Thio ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการบำรุงตับด้วยเช่นเดียวกัน ง่ายๆเลยนะฮะทานแค่วันละเม็ดเท่านั้นนะฮะสำหรับ Pocket Thio นะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะฮะใครที่มีปัญหาเรื่องของไขมันพอกตับไปตรวจสุขภาพมาแล้วโดนคุณหมอด่าเนี่ยนะฮะต้องรีบเลยเพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้นานโอกาสที่จะเป็นมะเร็งมันมีสูง เราต้องดูแลสุขภาพของเรานะฮะตั้งแต่เนิ่นๆใครสนใจติดต่อนักธุรกิจฟูสตาร์ได้เลยครับ
ติดตามรายการเต๋าตอบทางโซเชียลของ TVPOOL ทุกช่องทางเลย